น้องชายส่งทุเรียนมาให้จากบ้านสวนค่ะ จากพะโต๊ะชุมพร ไม่รู้จะแกะไหวไหม จะลองดู แกะขนุนมันไม่ยาก แต่แกะทุเรียนนี่ไม่แน่ใจค่ะ เพราะปกติ ที่เวลาซื้อกินที่กรุงเทพนี่ก็คือ ซื้อที่เขาแกะเนื้อมาแล้ว ไม่ได้ซื้อเป็นลูกแล้วก็มาแกะเองแบบนี้ นี่น้องส่งมา ก็ต้องมานั่งแกะเอง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะทำได้แค่ไหน ไม่ ไม่เก่งเรื่องนี้เลยค่ะ อืม ยังไงดีล่ะ ไม่เก่งเรื่องแกะทุเรียนเลยนะ ลองดู รอดไหมเนี่ย อืม เอ้ย มันจะไหวไหม เรี่ยวแรงก็ยังไม่โอเค อืม ได้ไหมเนี่ย อืม ได้ อืม เป็นยังไงล่ะเนี่ย โอ้ยหนาม ปอกอะไรที่มีหนามนี่อือหือ ขนาดใส่ถุงมือ เฮ้ย ลองผ่าแบบนี้ จะทำเหมือนที่เขาทำมันทำไม่ได้อะ ต้องผ่าแบบนี้ดูก่อน รอดไหม จะเหลาข้างๆอ่ะทำไม่เป็น แต่ถ้าทำแบบนี้มันอาจจะโดนเนื้อหน่อย เอ้ย ยากเย็น เออ เออ ได้มาแล้วหนึ่งภูค่ะ โอ้ยตาย เออเนื้อเหลือง อืม ชิมดู อืม หวานหอมอร่อย แกะเสร็จไปลูกหนึ่งแล้วนะคะ แกะลูกใหญ่เสร็จไป แต่นี้ลูกเล็ก ไม่รู้สุกหรือยังลูกนี้ไม่แน่ใจ ลองดู แกะดูสักภูหนึ่งก่อน ว่ามันสุกหรือยัง อืม สุกแล้วแต่คนละแบบ ลูกใหญ่อันนั้น คือสุก แบบเริ่มนิ่ม แต่อันนี้ สุกแบบกรอบนอกอ่ะ อืม สุกแบบกรอบนอกนุ่มใน แต่ทั้งสองเนื้อนะคะ รสชาติดี มันไม่มีความแบบ ร้อนมากๆเหมือนกับที่ซื้อเขากินนะ มันจะหวานหวานแบบ หวานแบบละมุนละไมหน่อยอ่ะ มันไม่มีความแบบร้อน ของทุเรียนเยอะๆ เหมือนที่ซื้อเขา เออลูกเล็กแบบอ่ากรอบนอกนุ่มในอันนี้เนื้อสีสวยมากอ่ะ นี่ค่ะ เออ ลูกเล็กจะเนื้อสวยมาก เนื้อสวยกว่าลูกใหญ่ ลูกนี้เนื้อสวยค่ะ กรอบนอกนุ่มใน โอ้ แต่ปอกยากนิดนึง เออยิ่งเก่งๆอยู่ด้วย เออ อืม โอ้ย เอ้ย ไว้ เกือบโดน นี่ นี่ค่ะ เหลืออีกหนึ่ง คู่ รอดไม่รอด โอ้ย ฝนก็ตกมาแล้ว ไหวไหวไหม อันนี้สงสัยต้องผ่าตรงนี้ แงะยาก โอ้ย อืม เนื้อสีสวยเลย เอ้าอย่าวิ่งดิ นี่ค่ะเสร็จแล้ว ลูกเล็กเนื้อสวยกว่าลูกใหญ่กรอบนอกนุ่มในสีเหลืองทอง <sighs> กว่าจะเสร็จ หนูจะโวยวายทำไมอ่ะ กินข้าวใส่เป็ด ใส่ทุเรียน นักกิจส่งมาให้ จากสวน เนื้อเนียนเหมือนคาราเมลเลย ปั่นแล้วเหมือนคาราเมลเลยเนี่ยเนื้อเนียนละเอียด หวานหอมไม่ร้อน อร่อยนะ กินดีๆ อืม ค่อยๆกิน อร่อยไหม อร่อยปะลูก ตอนนี้กำลังทำทุเรียน ที่มีรสชาติอร่อยให้กินอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ ก็ทุเรียนที่แกะเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ แล้วก็ปั้นข้าวเหนียวให้เป็นก้อนกลมๆ แล้วเดี๋ยวตัดทุเรียนแปะข้างบนนะคะ จะได้กินกับกาแฟสวยๆ อันนี้มันเริ่มจะนิ่มแล้วค่ะ แต่มันก็เหมาะกับการ กินแบบข้าวเหนียวทุเรียน โดยที่ไม่ต้องทำแบบข้าวเหนียวทุเรียนจริงๆอ่ะ หยอดกะทินิดหน่อย เลียนแบบข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ แต่ว่าเป็นแบบแห้ง ตอนนี้ก็ถึงเวลา ประดับประดาด้วยดอกไม้ที่กินได้นะคะ แล้วให้สีสันมันสวยไปด้วยกันได้ แต่ก็ต้องรู้ก่อนนะคะว่าดอกไม้อันนั้นน่ะมันกินได้จริงๆ อันนี้เป็นเทียนหยดญี่ปุ่นนะคะ อืม เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวก็ชงกาแฟดำมากินได้เลย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องนางไพรนะคะ ก็ที่ทำข้าวเหนียวทุเรียนเมื่อกี้อ่ะ คือตัวเองชอบกินแบบนี้อะค่ะ ไม่ชอบกินแบบที่เป็นกะทิเยอะๆเละๆอย่างนั้นนะคะ ชอบทำแบบนี้กิน อืม กินกับกาแฟ มาค่ะ อร่อย <laughs> ต้องเติมพลังนิดค่ะ เพราะวันนี้ตัวเองก็ยังมีอาการของหวัดอยู่ แล้วชายไพเองก็ยังเป็นหวัดอยู่ด้วยอ่ะ คือคนป่วยเลี้ยงคนไข้ค่ะ คนเป็นแม่นะคะ มันก็เลือกไม่ได้แหละ ว่าเอ่อ วันนี้อย่าป่วยพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย ป่วยพร้อมกันก็ต้องดูแลกันไป เขาดูแลเราไม่ได้ เราก็ต้องดูแลเขานี่แหละ หนักหน่อย ถ้าเวลาแบบว่าป่วยพร้อมกันแบบนี้ แต่มันก็ต้องสู้ค่ะ กินได้ก็ต้องกินเข้าไปก่อน ชอบทำของสวยๆกิน มันจะได้มีแรงจูงใจ ในวันที่เบื่ออาหาร แต่เรี่ยวแรงไม่ค่อยจะมี ทุเรียนเนี่ยกินกับกาแฟดำมันอร่อยนะคะ เพราะว่าขมมันตัดหวานพอดี ถ้าเป็นเวลาปกติเนี่ย มันน่าจะเจริญอาหารกว่านี้เนาะ แต่เวลาที่คนเราป่วยบางทีใจมันก็อยากกิน แต่พอกินเข้าไปแล้วบางทีมันก็แบบว่า เออ มันก็ได้ประมาณหนึ่งอะนะ <laughs> มันก็ไม่ได้กินได้เต็มที่เหมือนตอนที่เราแบบร่างกายปกติ เวลาที่เราป่วยด้วยแล้วลูกป่วยด้วยอย่างเงี้ย ตัวเองใช้วิธีให้กำลังใจตัวเองนะคะ คือต้องฮึดสู้อ่ะ ไม่งั้นมันไม่ไหว เวลาแบบท้อๆก็ใช้พลังฮึดส่วนตัว ใครเขาจะปลอบใจเราให้กำลังใจเราขนาดไหนก็ไม่เท่ากับเราให้กำลังใจตัวเองอะค่ะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะอาบแดดดำจนเขียวแล้ว ชอบไปอาบแดดจัดสวน ไม่ค่อยจะใส่หมวก ไม่ค่อยจะใส่เสื้อแขนยาว เนี่ยดำเริ่มเขียว แต่ทำแล้วมันก็สบายใจ กินไปนั่งนึกไปค่ะว่า เดี๋ยวเย็นเนี้ยจะทำอะไรให้ลูกกิน จะทำไหวแค่ไหน สังขารยังไม่ปกตินะ อันไหนเป็นหน้าที่ของเรา เราก็ต้องทำให้มันดีอะค่ะ ใครจะได้ไม่มาว่าเราได้ในวันหลัง ว่าเราบกพร่องในหน้าที่ของเรา ยกเว้นว่ามันลุกไม่ขึ้น อิ่มค่ะ กินไปสามอัน เริ่มอิ่ม ถ้าเวลาร่างกายดีๆ คงจะกินได้อีก <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูลูกก่อน